เจริญไปสู่ภูมิภาคลดความเหลื่อมล้ำนะคะแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะแล้วก็สิ่งที่เนื่องจากว่ารัฐบาลเราเนี่ยอยากจะดำเนินการในพื้นที่ระยะแรกที่พื้นที่ชายแดนนะคะก็จึงจะใช้เรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษเป็นการแก้ไขปัญหาความมั่นคงด้วยนะคะกลยุทธ์ก็คือทำไงที่จะสร้างพื้นที่ใหม่บริเวณชายแดนนะคะระยะแรกต้องขอนำเรียนว่าเป็นพื้นที่ชายแดนนะคะ จะทำอย่างไรให้ SME ของไทยเนี่ยได้รับประโยชน์ในการลงทุนในพื้นที่ของประเทศ ในฝั่งประเทศเรา และสามารถที่จะขยายไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วยนะคะเพราะว่าโดยปกติเวลาเราจัดพื้นที่นิคมหรือว่าพื้นที่เขตเศรษฐกิจที่ในอดีตที่เป็นมาเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ที่ได้รับประโยชน์ นะคะจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะดังนั้นเที่ยวนี้เราก็เลยคิดด้วยว่าทำอย่างไรที่จะให้ SME ของเราได้รับประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะคะและสิ่งที่จะต้องทำมาก็คือที่บอกเป็นกลยุทธ์ก็คือว่าที่จะต้องมีการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนนะคะ แล้วก็ทำไงที่จะแก้ไขแรงงานผิดกฎหมายที่เข้ามาบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ท่านฝากขึ้นมาก็คือว่าเป็นเรื่องของสินค้าเกษตรลักลอบเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านที่จะต้องจัดการด้วยนะคะอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะคะ มีวัตถุประสงค์และมีเป้าหมายเนี่ยสุดท้ายก็เพื่อที่จะ ทำอย่างไรที่จะ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะคะทำอย่างไรที่จะลดความเหลื่อมล้ำในการพัฒนานั่นคือเป้าหมายใหญ่นะคะแต่ว่าเวลาที่รัฐบาลเลือกทำเนี่ยจะ พัฒนาระยะแรกในพื้นที่ชายแดนที่มีศักยภาพนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ในนโยบายเขียนไว้ชัดเจนว่าอยู่ในนโยบายของรัฐบาลองค์ประกอบนะคะอย่างที่เมื่อกี้นำเรียนเนี่ยมี6องค์ประกอบนะคะซึ่งองค์ประกอบของการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาลไทยเนี่ยจริงๆก็เหมือนกับองค์ประกอบของการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษทั่วโลกนะคะแต่ว่าจะต่างกันนิดนึงก็คือว่าแล้วสิทธิประโยชน์ที่ให้เนี่ยของแต่ละประเทศจะให้แตกต่างกันนะคะแล้วก็กลไกการบริหารจัดการเนี่ยบางประเทศก็จะมีกฎหมายบางประเทศก็จะใช้ระเบียบสำนักนายกนะคะแต่ของเราเนี่ยนะคะตอนนี้เราใช้คำสั่งคสช.นะคะเพราะว่ามันจะ สั่งได้เร็วนะคะ ทีนี้วันนี้พอของเราเนี่ยนะคะพอเป็นพื้นที่ชายแดน